สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ โห ช่วงพักครึ่งฤดูกาล MotoGP ปีนี้เนี่ยไม่เงียบเลยจริง
ครับ ร้อนแรงทีเดียวมีข่าวใหญ่เข้ามาเลย
ๆ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะชื่อของDiogo Moreira นักบิดดาวรุ่ง Moto2 ชาวบราซิลคนนี้ คือเป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก หนาหูจริง
ใช่ครับ โดยเฉพาะข่าวลือเรื่องที่ว่า Honda หรือ HRC เนี่ยยื่นข้อเสนอสัญญามูลค่าสูงมาก
ๆ ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็ตามข่าวคือ 3 ปี รวมๆแล้วประมาณ 4.5 ล้านยูโรเลยครับ
โห 4.5 ล้าน เพื่อดึงตัวโมเรราวัยแค่ 21 ปีเองนะ มาร่วมทีม MotoGP ตั้งแต่ปี 2026
ครับผม น่าสนใจมาก
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมา deep dive กันเรื่องนี้ละค่ะ ว่าทำไม Honda ที่แบบกำลังลำบากอยู่เนี่ย ถึงยอมทุ่มขนาดนี้กับดาวรุ่งคนนี้ เขาคือความหวังใหม่จริง ๆ หรือว่าเป็นการเดิมพันแบบจากความกดดันกันแน่
น่าคิดครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวโมเรราก่อนเลยดีกว่า การผงาดขึ้นมาของเขาเส้นทางเป็นยังไงบ้างคะ
โมเรรานี่เขาเริ่มจากมอเตอร์ครอสที่บราซิลเลยนะครับ พื้นฐานแน่นมาทางฝุ่น ก่อนจะมุ่งมาทางเรียบจริงจัง แล้วก็ย้ายไปสเปนตั้งแต่ปี 2017 นู่นเลยครับ
อ๋อ ไปสเปนตั้งแต่เด็กเลย
ครับ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จาก European Talent Cup ปี 2019 แล้วก็มา Red Bull Rookies Cup ปี 2021
ค่ะ แล้วผลงานในเวทีระดับโลกพอขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะ
โดดเด่นมากครับ คือต้องบอกว่าเขาได้ Rookie of the Year 2 ปีซ้อนเลยนะ
2 ปีซ้อน
ใช่ครับ ทั้งตอนขึ้น Moto3 ปี 2022 แล้วก็ล่าสุดใน Moto2 ปี 2024 นี้เลย
โห อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ การได้ Rookie of the Year 2 คลาสติดกันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกถึงความสามารถในการปรับตัวที่เร็วมากครับ คือเปลี่ยนรถเปลี่ยนคลาส แต่ยังทำผลงานได้ดีทันที ซึ่งคุณสมบัตินี้Honda น่าจะต้องการมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองไปถึงกฎใหม่ปี 2027 ที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น 850 ซีซี ทุกอย่างแทบจะเริ่มใหม่หมด
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกจากรางวัล Rookie of the Year แล้วมีผลงานที่แบบเป็นที่จดจำมาก ๆ อีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ชัยชนะใน Moto3 ที่อินโดนีเซียปี 2023 อันนั้นเป็นประวัติศาสตร์เลย
ประวัติศาสตร์ยังไงคะ
คือมันเป็นการปลดล็อกให้นักบิดบราซิลกลับมาชนะในเวทีแกรนด์พริกได้ในรอบ18 ปีเลยนะครับ
โห 18 ปี นานมาก
นานมากครับ แล้วพอมาปีนี้ใน Moto2 ฟอร์มก็โหดต่อเนื่องเลย คว้าโพล3สนามติด อารากอง มูเจโล แล้วก็แอสเซน
3 โพลติด แล้วที่แอสเซนก็ชนะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชนะครั้งแรกใน Moto2 ที่แอสเซนแล้วก็เป็นชาวบราซิเลียนคนแรกเลยนะที่ทำได้ในคลาสนี้
ชัยชนะที่แอสเซนเนี่ย เหมือนจะมีstory ด้วยนะคะ เห็นเขาให้สัมภาษณ์อะไรสักอย่าง
ใช่เลยครับ เพราะสองสนามก่อนหน้าที่ได้โพลเนี่ยเขาเร็วมาก แต่พลาดชัยชนะไปไงครับ พอมาชนะที่แอสเซนได้ เขาให้สัมภาษณ์เลยว่า ผมได้เรียนรู้ ผมรอคอย แล้วผมก็ชนะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียว แต่เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ด้วย
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการแข่งการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ด้านความเร็วอย่างเดียว นี่แหละคุณสมบัติของนักแข่งระดับท็อป
ฟังดูมีแววมาก ๆ ค่ะ แล้วสไตล์การขับขี่ล่ะคะ ได้ยินว่าดุดันมาก
ดุดันจริงครับ ความเร็วแบบดิบๆ นี่ชัดเจน อย่างที่ German GP ปีนี้ สตาร์ตตั้งที่ 25 นะครับ
ที่ 25
ครับ และไต่ขึ้นมาจบที่ 4 ได้ คือสไตล์การแซงนี่ถึงลูกถึงคนมาก ไม่กลัวการปะทะเลย เขาบอกเองว่ามันอยู่ใน DNA อะ
แต่ความดุดันแบบนี้มันก็มีเหรียญอีกด้านเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ซักซันริงปีนี้ที่ไปชนกับดิกเซนแล้วจังหวะกลับเข้า track เนี่ย มันอันตรายจนไปเกี่ยวกับอลองโซอีก
อือหือ
ก็แสดงให้เห็นว่าบางทีความบ้าบินหรือการตัดสินใจในจังหวะคับขันเนี่ย ยังต้องขัดเกลาอีกหน่อย ยังดิบอยู่บ้าง
ทีนี้สไตล์ที่แบบเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็อาจจะสูงตามไปด้วยเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของ Honda ตอนนี้ได้ยังไงคะ ที่ว่ากำลังวิกฤตอยู่
นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ คือ Honda ตอนนี้วิกฤตจริง ๆ รถ RC213V มีปัญหาสารพัดเลย ทั้งการยึดเกาะ การเลี้ยว อิเล็กทรอนิกส์ คือสู้ฝั่งยุโรปไม่ได้เลย
นักบิดที่มีอยู่ก็ดูจะเจอปัญหาเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ทั้งเมีย มารินี ซาโก้ หรือแม้แต่ก้องสมเกียรติจันทราของเราก็ยังเจอปัญหาในการดึงศักยภาพรถออกมา การเสียมาร์คมาเกสไปอีก มันเป็นแผลใหญ่มาก
เขาเลยต้องการอะไรใหม่
ถูกต้องครับ ต้องการจุดเปลี่ยน ต้องการใครสักคนที่มีของ มีอะไรพิเศษ ซึ่งโปรไฟล์แบบโมลาไรร่าเนี่ย แม้จะดูเสี่ยงสูง แต่สำหรับ Honda ที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขามองหาอยู่ก็ได้นะ คล้ายๆ กับที่เคยกล้าเดิมพันกับมาร์คมาเกสตอนยังเป็นดาวรุ่งไงครับ
ๆ อ๋อ เหมือนมองเห็นแววบางอย่างที่ทีมอื่นอาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยงเกินไป
อาจจะเป็นแบบนั้นครับ Honda อาจจะเชื่อว่าเขาปั้นได้ ขัดเกลาได้ เหมือนที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว
แล้วเรื่องโครงสร้างสัญญาที่ลือกันล่ะคะ ที่ว่าให้ไปเริ่มที่ LCR ก่อนปี 2026 แล้วค่อยขึ้นทีมโรงงานปี 2027 ถึง 2028 อันนี้มันมีนัยยะอะไรไหม
อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดเลยครับ 1 คือลดแรงกดดันให้ตัวโมลาไรล่าเอง ให้เวลาปรับตัวกับรถ MotoGP ไม่ต้องแบกความคาดหวังของทีมโรงงานทันที
อ่าฮะ
2 คือมันสอดคล้องกับกฎใหม่ปี 2027 พอดี ทุกอย่างเริ่มใหม่หมด ก็ให้โมเรล่าเรียนรู้ไปพร้อมกับรถยุคใหม่เลย
แล้วก็ 3
3 คือ Honda ก็เหมือนได้ใช้ LCR เป็นทีม R&D ไกลๆไปด้วยเลยไงครับ ใช้ทดสอบพัฒนารถสำหรับกฎใหม่ โดยมีโมเดล่าเป็นคนให้feedback หลัก
โอ้โห วางแผนมาดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วจังหวะเวลามันก็เหมาะเจาะมาก กับการที่บราซิลจะกลับมาจัด MotoGP ปี 2026 พอดีเลย
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องการตลาดที่ลงตัวมากๆ บราซิลที่ตลาดมอเตอร์ไซค์ Honda ใหญ่มากนะ การมีฮีโร่นักบิดชาวบราซิลลงแข่งในสนามบ้านเกิดนี่คือ โอ้โห ฝันที่เป็นจริงทางการค้าเลย
แต่ก็คงไม่ใช่ว่า Honda จะได้ตัวมาง่ายๆ ใช่ไหมคะ เห็นว่าทีมอื่นก็สนใจ
ใช่ครับ มีข่าวว่าทั้ง Yamaha Trackhouse Aprilia ก็มองอยู่ แล้วที่น่าสนใจคือดูกติ
ดูกติรุ่นเหรอคะ
ครับ มีข่าวลือว่ามาร์ค มาเกสเองเนี่ย พยายามช่วยล็อบบี้ให้ดูกติดึงตัวโมเรล่าไปร่วมทีมด้วยซ้ำ
อ้าว มีศึกชิงตัวกันขนาดนี้เลย
ครับ การแข่งขันแย่งตัวนี่แหละครับ ที่น่าจะเป็นเหตุผลให้ Honda ต้องยอมทุ่มข้อเสนอระดับ 4.5 ล้านยูโรนี่แหละ
เป็นการส่งสัญญาณด้วยหรือเปล่าคะว่า Honda ยังไม่ยอมแพ้ ยังสู้เพื่อสร้างทีมอนาคตอยู่
ชัดเจนเลยครับ มันเป็นการบอกว่า Honda เอาจริงกับการสร้างทีมยุคใหม่ ถึงแม้จะต้องเริ่มปั้นดาวรุ่งก็ตาม เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ การมาเจอกันของพรสวรรค์ดิบๆ การปรับตัวที่เร็ว ความต้องการของ Honda ที่กำลังหลังชนฝา บวกกับจังหวะการตลาด มันเลยทำให้โมไรรากลายเป็นดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดในตลาดตอนนี้เลยครับ
สรุปแล้วนี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ การจับคู่กันระหว่างพรสวรรค์สไตล์แซมบ้ากับวิศวกรรมแบบซามูไรครั้งนี้เนี่ย มันจะ work ไหม จะพา Honda กลับมาสู่จุดสูงสุดได้หรือเปล่า หรือว่าแรงกดดันมหาศาลมันจะมากเกินไปสำหรับทั้งคู่
และปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการค้นหา The Next Big Thing คนต่อไปในโลก MotoGP ที่ดูเหมือนจะยิ่งแข่งขันกันเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับเรื่องนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ